อันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยบอกว่าในระหว่างการหารือกับผู้นำสหรัฐอเมริกา กัมพูชาและไทยทั้งหมดเห็นตรงกันในการให้คำมั่นว่าจะรับประกันการบังคับใช้ข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเห็นชอบร่วมกันถึงความจำเป็นในการเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่นำประเด็นความร่วมมือทางการค้ารูปแบบใดก็ตามเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนที่อันวาร์จะทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่สนับสนุนการแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มที่ ท่าทีของอันวาร์มีขึ้นหลังจากมีรายงานเรื่องการระงับการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาแต่ในระหว่างการให้ข่าวก่อนหน้านี้ทรัมป์ไม่ได้พูดถึงจดหมายแจ้งระงับการเจรจาจากสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐรวมทั้งไม่ได้มีการระบุถึงกรณีดังกล่าวบนเว็บไซต์ของสำนักงานผู้แทนการค้าและทำเนียบขาวด้วย
มีการเผยแพร่แถลงการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาผ่านทางสำนักข่าว Fresh News นะคะของกัมพูชาเรื่องการชี้แจงทูตต่างชาติเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนปลัดกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาย้ำว่าการใช้กำลังผิดกฎหมายส่งผลกระทบในเชิงลบต่อการปักปันเขตแดนที่กำลังเกิดขึ้น นอกจากนี้ก็ระบุด้วยว่ากัมพูชารับประกันความเป็นอิสระของการสอบสวนเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ก็ย้ำว่าไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์นี้เพียงเหตุการณ์เดียวทำลายกระบวนการสันติภาพและยืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่ตามที่ถูกกล่าวหา
ขณะที่สถานีโทรทัศน์ ที วี เค ของกัมพูชาระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าชาวกัมพูชาในนิวซีแลนด์ประมาณ สองร้อย คนออกมารวมตัวกันในนครโอ๊กแลนด์เพื่อประท้วงกรณีชาวกัมพูชาถูกยิงที่หมู่บ้านเปรยจันทร์พร้อมทั้งร้องขอความยุติธรรมจากไทยต่อกรณีดังกล่าวและขอให้ไทยเคารพข้อตกลงที่เห็นชอบร่วมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์